พรีวิวแมนยูไนเต็ดพบน็อตติงแฮมฟอเรสต์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดท่าบุกไปแพ้อาร์เซนอล 2-0 ในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นความพ่ายแพ้นัดแรกหลังจากทีมปลดเอริกเทนฮากเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ปัจจุบันพวกเขารั้งอันดับ 11 มี 19 คะแนนจาก 14 เกมตามหลังโซนท็อป 4 อยู่ 7 แต้มณเวลานี้ ทางฝั่งน็อตติงแฮมฟอเรสต์ผลงานย่ำแย่ในช่วงหลัง หลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมโดยพวกเขาแพ้ถึง 3 จาก 4 เกมหลัง ซึ่งล่าสุดบุกไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้สอยมา 3-0 หล่นมารั้งอันดับ 6 ของตารางมี 22 คะแนนจากการลงเล่น 14 เกม ผลงาน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่พบกัน แมนยูชนะ 4 เสมอ 0 นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะ 1 ความพร้อมก่อนเกมของทีมเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมของรูเบน อโมริมจะไม่มีชื่อของลุคชอและวิกตอร์ลินเดเลิฟในเกมนี้แน่นอนแล้วเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บ ขณะที่จอห์นนี่อีแวนยังต้องรอลุ้นความพร้อมก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้งแต่พวกเขาจะได้คอบบี้เมนูและลิซานโดรมาติเนสกลับมาจากโทษแบนในเกมนี้ คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผู้รักษาประตู โอนาน่า กองหลัง มาสราวี เดลิก มาติเนส กองกลาง อามัด กาเซมิโร่ บรูโน่ เมนู ดาโล กองหน้า แรดฟอร์ด เซิร์กเซ่ ความพร้อมก่อนเกมทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ ทีมของนูโน่ เอสปิริโต ซานโตจะไม่มีชื่อของดานิโลและอิบราฮิมซันการเร่ในเกมนี้แน่นอนแล้ว ส่วนตัวหลักรายอื่นๆต่างฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ทั้งหมด คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงของนอตติงแฮมฟอเรสต์ ผู้รักษาประตู เซล กองหลัง ไอนา มิเลนโควิช มูริโย โมเรโน กองกลาง อีลันกา เยต กิบไว้ โดมิงเกส โอดอย กองหน้า วูด คาดการความเป็นไปและผลการแข่งขัน เกมพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์นี้คู่ปิดท้ายจะเป็นคิวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งจะแพ้มาสดๆร้อนๆจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีนัก อย่างไรก็ตามการพบกันในลีกนัดล่าสุดเป็นฟอเรสต์ที่เอาชนะไปได้ 2-1 เมื่อช่วงปลายปี 2023 ที่ผ่านมา รูปเกมคาดว่าจะเป็นทีมเยือนที่ครองบอลบุกเข้าใส่มากกว่าเล็กน้อย ขณะที่เจ้าบ้านดูจะเน้นเกมสวนกลับเป็นพิเศษนับตั้งแต่การเข้ามาของรูเบน อโมริมที่มักจะรอโอกาสจากความผิดพลาดของคู่แข่งและใช้ความเร็วของแนวรุกในการเข้าทำ อย่างไรก็ตามหากจำเป็นพวกเขาก็สามารถเปิดเกมบุกแลกได้เช่นกัน แต่เชื่อว่าปัจจุบันแฟนๆปีศาจแดงหลายคนก็คงเห็นตรงกันว่าระบบที่ผู้จัดการทีมคนใหม่พยายามจะนำมาปรับใช้กับทีมยังไม่เห็นผลอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนัก ยังต้องพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเป็นส่วนใหญ่และดูแล้วคงต้องใช้เวลาอีกพอสมควรหากจะคาดหวังฟอร์มอันยอดเยี่ยมเหมือนสมัยที่คุมสปอร์ติ้งลิสบอน อย่างไรก็ตามทีมเยือนตอนนี้ดูจะมีปัญหาในเรื่องความมั่นใจแต่เจ้าบ้านก็ประมาทไม่ได้ เพราะนักเตะตัวหลักส่วนใหญ่ของฟอเรสต์เองก็ยังอยู่ครบทั้งตัวอันตรายอย่างคริสวูดเพลย์เมเกอร์อย่างมอร์แดนกิบไว้และปีกความเร็วสูงทั้งอิลันกาและฮัสซันโอดอย ฉะนั้นเกมนี้เชื่อว่าจะคู่ขี้สูสีผลัดกันรุกผลัดกันรับและวัดกันที่ความผิดพลาดรวมถึงความเฉียบขาดในการจบสกอร์ โดยรวมยังมองว่าเกมมีโอกาสสูงที่จะจบเสมอแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนในเกมสุดสัปดาห์นี้